สำหรับหนังสือที่จะมาแนะนำอีกเล่มหนึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือจิตรกรรมฝาผนัง รามเกียรติ์รอบระเบียง วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ สำหรับเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเล่มพิมพ์ครั้งที่สามเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมี ครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะครับ กองฉลากก็เลย จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้นะครับ ขึ้นทูลเกล้าถวายนะครับผม หนังสือเล่มนี้ก็จะมี กล่องมาให้นะครับ กล่องก็ค่อนข้างสวยนะครับ เป็น เรื่องรามเกียรติ์นะครับ ก็จะเป็น ผ้านะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ มีตำหนินะครับ ตามสภาพนะครับผม แล้วก็หลักๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยแตกต่างจากพิมพ์ครั้ง แรกอย่างไรนะครับ ก็มีแน่นอนก็คือรูปกล่องเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นรูป ระเบียง หน้ากล่องจะเป็นรูประเบียงรอบพระอุโบสถนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นรูป รามเกียรติ์นะครับ พระรามพระรักษ์นะครับผม อยู่บนหน้ากล่อง นะครับ แล้วก็ที่แตกต่างอีกประเด็นนึงคือตัวเล่มครั้งนี้เนี่ยจะพิมพ์ภาษาฝรั่งเศสเข้าไปด้วยนะครับผมก็จะเป็นสามภาษานะครับ พิมพ์ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ครั้ง นี้เนี่ยจะเป็นภาษาฝรั่งเศสเพิ่มไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวเล่มค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวเล่มนะครับ ตัวเล่มก็ความแตกต่างจากพิมพ์ครั้งแรกก็จะไม่มีปกนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นปกแข็งแบบนี้เลยนะฮะ เล่มนี้ก็จะมี ตัว เขียนนะครับ ลายมือเจ้าของเดิมนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ เล่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็ตัว เนื้อหาหลักๆก็จะไม่ได้มีความแตกต่างจาก เล่ม พิมพ์ครั้งแรกสักเท่าไหร่นะครับ คือเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไว้สำหรับเปิดอ่านนะครับ ก็เกิดใครมีความประทับใจกับ การไปชม จิตรกรรมฝาผนังรอบระเบียงวัดพระแก้วนะครับ ก็สามารถที่เอาเล่มนี้ไปได้นะครับ เล่มค่อนข้างใหญ่ ก็จะมีโครงด้วยนะครับ เล่มนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าโครงที่แต่งเนี่ยเป็น ลายนาม ท่านใดบ้างนะครับ ก็จะมีรูปวิว ก็จะมี run number เล่มนะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยอยู่ลำดับที่ สี่หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกหนังปกหลัง ครับสภาพ ค่อนข้างดีเลย ครับ ครับขอบถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มได้นะครับ ขอบคุณครับ